การอภิปรายงบประมาณเที่ยวนี้จะมีข้อพิเศษกว่าทุกครั้งพิเศษด้วยประการที่หนึ่งก็คือเป็นน่าจะเป็นงบครั้งสุดท้ายของสภาชุดนี้ประการที่สองก็คือเราเองฝ่ายค้านเองเนี่ยได้มีการประกาศท่าทีและประกาศมติก่อนล่วงหน้าว่าเราจะไม่รับหลักการคราวนี้นี่เป็นการจัดงบประมาณในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อประเทศเราป่วยมาประชาชนลำบากมาการจัดงบประมาณเที่ยวนี้เป็นช่วงที่กำลังจะงงหัวกำลังจะฟื้นเราก็อยากให้ฟื้นการจะให้ฟื้นเนี่ยมันจำเป็นต้องมีความละเอียดในการที่จะจัดเม็ดเงินงบประมาณวันนี้การพิจารณางบประมาณเหมือนเรามาเอ็กซเรย์ประเทศวันนี้ค่ายาทั้งหมดเท่าไหร่นี่ 3,185,000 ล้านบาทแต่สำคัญวันนี้คุยกันทั้งวัน3วันนี่จ่ายยาถูกหรือเปล่าจ่ายถูกก็น่าจะฟื้นจ่ายยาผิดก็น่าจะฟุบแล้วก็ตายเลยเศรษฐกิจอักเสบอาการก็คือรายได้มันต่ำรายจ่ายมันสูงไปดูประชาชนวันนี้รายได้ต่ำรายจ่ายสูงประเทศก็เหมือนกันรายได้เข้ามาก็ขาดดุลทุกปีทุกปี แต่รายจ่ายสูงรายได้กับรายจ่ายไม่สมดุลก็เป็นหนี้ที่มันเกิดทั้งหมดปัญหาโรคเศรษฐกิจอักเสบนี่เกิดจากเครื่องยนต์เศรษฐกิจ4ตัวไม่ทำงานตัวแรกครับ การบริโภคภาคเอกชนประชาชนก็จับจ่ายใช้สอยนี่น้อยครับแต่เริ่มฟื้นตัวขึ้นมาบ้างเล็กน้อยยังอยู่ในเกณฑ์ต่ำจาก 3-4 ปีก่อนนี้ดับเครื่องยนต์เครื่องนี้ดับ มาตัวที่2ครับการลงทุนภาคเอกชนนี่สนิทเงียบจบอันนี้เครื่องยนต์ตัวนี้ตายสนิท ตัวที่3ครับการลงทุนภาครัฐคุยกันมา3วันนี่ตัวนี้แล้วตัวสุดท้ายครับการส่งออกสุทธิดีขึ้นแต่ว่าไอ้ที่สำคัญที่สุดว่าการขยับตัวของเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ย มันแรงพอที่จะไปชวนไอ้3ตัวเนี่ยขับไหมไม่วันนี้ตัวหนึ่งซึ่งเป็นความหวังของเราที่เคยติดมาตลอด 3-4 ปีมันดับ3ตัวติดอยู่ตัวหนึ่งก็คือกลับไปที่การลงทุนภาครัฐครับการลงทุนภาครัฐที่ชัดเจนที่สุดก็คืองบประมาณแผ่นดินเพราะฉะนั้นการลงทุนภาครัฐคือความหวังเพราะฉะนั้นนี่การลงทุนภาครัฐปีนี้จึงมีความละเมียดละไมจึงมีความจำเป็นพิเศษถ้าเราทำดีเครื่องยนต์ตัวนี้จะไปผลักเครื่องยนต์อีก3ตัวให้เดินได้ก็จะใช้เครื่องยนต์ตัวนี้แหละไปช่วย spark ไปช่วยดัน3ตัวให้มันติดถ้าจัดงบ อันนี้ดีมันจะไปผลักเครื่องยนต์อีก3ตัวไปได้จัดผิด ดับต่อถ้าเห็นว่าผิด เห็นว่าไม่เหมาะ เราถึงไม่อยากให้ผ่านแต่ผ่านไปแล้วไปแก้ไขไหมในกรรมาธิการ3ปีผ่านมาประสบการณ์ก็คือไม่แก้เครื่องยนต์4ตัวเนี่ย ที่บอกว่ามันดับแล้วเพิ่งขยับเรายังอยู่ในภาวะอันตรายนี่มันเกิดจากอะไรก็มาเอ็กซเรย์ต่อ มันมีปัจจัยที่พูดกันมา3วัน1เราก็โทษโควิดก็ใช่อ่ะ 3-4 ปีมานี่เพราะโควิดอันที่2สงครามคือตัวปัญหาที่จะทำให้เครื่องยนต์เหล่านี้ดับต่อนอกจากสงครามไม่พอเราก็ลงรายละเอียดอีกวันนี้เงินเฟ้อน้ำมันแพงต้องไปขจัดไอ้ตัวเขม่า 3-4 ตัวเนี่ยเครื่องยนต์มันถึงจะเดินได้แต่ลืมไปอยู่2ตัวนะอีกตัว2ตัวก็คือ โครงสร้างเศรษฐกิจแบบเดิมต่อให้เสร็จโควิดไปก็ไม่ฟื้นปัญหาวันนี้มันซึมลึกลงไปเยอะต้องวิเคราะห์ลึกๆแม้เศรษฐกิจฟื้นแม้ GDP มาแต่คนจนไม่น้อยของประเทศมันจะไม่ฟื้นด้วยนะและปัจจัยอีกตัวหนึ่งนอกจากโครงสร้างเศรษฐกิจแบบเดิมที่จะเป็นปัญหาให้เครื่องยนต์4ตัวมีปัญหาต่อคือ ความสามารถของผู้นำประเทศ ความสามารถของรัฐบาล ถ้ารัฐบาลถ้านายกไม่เก่ง รัฐบาลฝีมือไม่ถึงไม่ได้อะครับ เมื่อเอาปัจจัยทั้งหมดมาเป็นตัวตั้ง วิเคราะห์บริบทโลกบริบทประเทศ เราก็มาวิเคราะห์ตัวเอง สถานะการเงินการคลังของเราตัวตนเรา นี่คือวิธีทำงบประมาณที่ถูก แต่ผมดูแล้วเนี่ย ไม่ใช่หนึ่งวิเคราะห์ตัวตน วิเคราะห์สิ่งแวดล้อมและวิเคราะห์ปัจจัยตัวอื่นนี่แบบประมาทมาก แล้ววิเคราะห์ตัวตนสถานะของตัวเองก็ ผิดน่ากังวลมากน่าวิตกมาก จนถึงขั้นว่าปล่อยให้ผ่านไม่ได้ ประการแรกที่สุดที่พบคือ ทำแบบเดิมๆคิดแบบเดิมๆ3 วันมานี้ไม่มีใครชี้แจงเลยว่า ทำแบบคิดแบบใหม่ทำแบบใหม่อะไรบ้างไม่มีก็เท่ากับยอมรับแถมรัฐมนตรีท่านหนึ่งออกมาพูดด้วยว่างบประมาณปีนี้ก็ทำเหมือนปีที่แล้วอ่ะแล้วอันต่อมาคือยังไงครับกระบวนการทำงบประมาณไทม์ไลน์ทำงบประมาณนี่เราก็ไล่มาตั้งแต่โน่นตุลาปีที่แล้วมันเป็นปัญหาและความต้องการเมื่อปีที่แล้วแล้วมาจะไปใช้ในปีหน้ามันไม่อัปเดตมันไม่ทันสถานการณ์สถานการณ์มันเปลี่ยนเร็วมากในเดือนนี้2 เดือน3 เดือนปีต่อปีเปลี่ยนเร็วมากถ้าเปลี่ยนเร็วมากนี่ทำงบประมาณ ไว้ล่วงหน้าปีหนึ่งแบบนี้ไม่ได้อะแต่พบว่ารัฐบาลนี้ทำแบบนั้นขาดดุลแล้วก็กู้กู้ก็กู้มาต่อเนื่องไม่รู้กี่ปีงบประจำสูงขึ้นแล้วงบลงทุนต่ำมันไม่มีความหวังที่มันจะสอดคล้องกับสถานการณ์ที่ทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นเป็นเพราะนายกคนนี้แหละจากปี57มาจนถึงปีนี้ขึ้น 30% นะงบประจำแล้วไม่มีท่าทีจะลดลงทุนน้อยก็ประมาณที่700,000 ล้านนิดเดียวก็เป็นไปการลงทุนในการที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ด้วยเช่นซื้อ F-35 เนี่ยเช่นซื้อเรือดำน้ำเนี่ยซื้อโดรนเนี่ยไอ้ทุจริตเดี๋ยวค่อยพูดแต่ไอ้พวกนี้คือเป็นการลงทุนที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้นอกจากนั้นเนี่ยไม่ตอบโจทย์ประชาชนวันนี้ประชาชนเขาอยากให้ ลดรายจ่ายเขาลงและเพิ่มรายได้แล้วขยายโอกาสที่ว่ามีสวัสดิการอะไรก็ดูแลเขาหน่อยให้ถึงแหล่งทุนให้ถึงอะไรโดยเฉพาะสวัสดิการสังคมที่ควรจะได้จะมีวันนี้ต้องจัดให้เขาแบบนั้นสิ่งซึ่งเราต้องตกใจแล้วคิดว่าให้ผ่านไม่ได้คือท่านประมาณการรายรับผิดนี่คือปฐมเหตุปฐมบทที่จะทำให้จัดงบประมาณนี้ผิดหมดท่านบอกว่าปีหน้านี้ GDP มันจะโตท่านก็คำนวณทุกอย่างทุกอย่างบนฐานนี้แหละว่ารายได้จะเท่านั้นเท่านี้เท่านี้ เพราะนั้นก็ไปประมาณการออกว่ารายได้ที่จะเก็บได้ปีหน้าเนี่ย2 ล้านกับ4 แสนล้านกว่าบาทตรงนี้อันตรายรัฐบาลประมาณการผิดมาตลอดปี63บอกว่าจะขยายตัว 3.2 นี่ มันลบ 6.2 เลยงบประมาณเราถึงเดี้ยงมันถึงไม่ฟูไม่เกิดพอมางบ64เราประมาณการว่าจะขยายตัว 4.5 เอาเข้าจริง 1.5 ประมาณการรายรับผิดเป้าท่านก็เลยกู้เพิ่มไปวันนี้600,000 กว่าล้านท่านกู้ตรงนี้เพราะเชื่อว่าตั้งเป้าตรงนั้นเก็บได้เท่านี้มันขาดดุลอยู่600,000 กว่าล้านก็เลยกู้เพิ่ม600,000 กว่าล้านรัฐบาลประเมินผิดพอผิดปั๊บท่านจะต้องกู้เพิ่มกู้เพิ่มมันก็จะไปชนเพดานที่เราสิ้นหวังมากก็คือ ก็ยังเชื่อว่านอกจากเศรษฐกิจไม่โตก็คือรัฐบาลก็ยังจะหาเงินไม่เป็นเศรษฐกิจมันจะรอตัวจะกระตุ้นเศรษฐกิจเศรษฐกิจไม่ฟื้น จะไปกระตุ้นเศรษฐกิจให้เศรษฐกิจงงหัวขึ้นนี่ดันไปเพิ่มภาษีดันไปเก็บภาษีอีกตายเลยดิ ตามทฤษฎีไม่มีหรอกครับสรุปว่าวันนี้เนี่ย นอกจากเราสิ้นหวังกับ งบประมาณนี้แล้วนี่ ที่ผิดหวังมากกว่านั้นก็คือ เรายังไปพบว่ามันมีแววที่จะทุจริต ในงบประมาณอันนี้พูดง่ายๆว่าจะตายอยู่ยังมีอารมณ์โกงนี่พูดง่ายๆว่าขอทานเข้ามายังมาโกงกันอีกขอทานจัดงานเลี้ยงไงเลี้ยงยังไงครับก็แจกกันอ่ะแต่ว่าในภาวะซึ่งเราวันนี้ไปกู้เข้ามาเราเป็นขอทานอยู่นี่ก็ต้องประหยัดนี่พูดไม่ได้ดูถูกคนขอทานนะไม่มีใครอยากให้เป็นหรอกเราก็ต้องหาวิธีหลุดพ้นจากการเป็นขอทานก็คือต้องประหยัดงดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นไอ้วันเกิดก็อย่าไปเลี้ยงไอ้แจกคนก็อย่าไปแจกใช้งบที่มันจำเป็นที่สุดแล้วงบหนึ่งซึ่งพบมากในเล่มทุกเล่มเนี่ยยังเห็นงบที่มันส่อให้เกิดเปิดช่องให้ทุจริตเยอะ ตรงไหนครับไอ้500,000 500,000เต็มเลยจะทำระบบน้ำก็500,000ขุดคลองก็500,000มันทำไมต้อง500,000 500,000หมดล่ะตั้งงบ500,000ก็หลบหนีการ e-bidding จะทำเศรษฐกิจจะทำ infrastructure ที่มันไปทำให้ชาวบ้านมีน้ำมีท่าหน่อยทำให้ชาวบ้านได้งงหัวทำมาหากินได้หน่อยนี่500,000มันทำอะไรไม่ได้หรอกหลบ e-bidding อย่างนี้มีเยอะซึ่งมันไม่ควรจะมีในภาวะอย่างนี้มันจะเป็นงบที่เจอทางตันที่กู้มาตลอดในที่สุดมันก็จะจนมุมจนด้วยเพดานหลายเรื่องกำลังจะเจอแล้วเจอทางตันงบที่จะลงทุนในพรบฉบับนี้นี่มันไม่พอทำดีที่สุดก็ยัง อ่อนแรงอยู่แต่ทำไม่ดีเลยก็คือจบข่าวความเชื่อถือความเชื่อมั่นในตัวนายกไม่มีความเชื่อถือความเชื่อมั่นต่อรัฐบาลไม่มีสัญญาณชีพต่ำนะรัฐบาลนะเขาบอกมันเป็นส่วนซึ่งเราสิ้นหวังกับการทำงบประมาณของรัฐแล้วมาเจอทางตันด้วยแล้วมาเจออะไรอีกมาเจอสอทุจริตถ้าเป็นเราสิ่งแรกเลยครับปรับวิธีการทำงบประมาณใหม่ดิสรับใหม่รัฐบาลหมดสภาพที่จะทำงบประมาณแบบที่เราคิดว่ามันจะทำให้ประเทศรอดไล่ไปไล่มาจริงๆปัญหามันไม่ได้อยู่ที่โควิดเงินเฟ้อปัญหาไม่ได้อยู่ที่น้ำมันแพงแล้วไปไปมามามันอยู่ที่คนบริหารสถานการณ์วันนี้นี่ถ้าเราปล่อยงบประมาณฉบับนี้ไปวันนี้นี่เพื่อนสมาชิกที่พูดกันมาทั้งวัน รับไม่ได้กับงบประมาณ แล้วที่บอกว่าถ้าไม่รับแล้วมันตกประชาชนลำบากประเทศลำบาก ผมว่าประชาชนอาจจะโชคดีกว่าถ้าปล่อยงบฉบับนี้ผ่านไปเราฝ่ายค้านเนี่ยก็ขอรับผิดชอบต่อประชาชนถ้าของไม่ดีงบไม่ดีเราก็ไม่ร่วมไม่เห็นด้วยที่จะให้มันผ่านสภาแล้วถูกนำไปใช้การที่เราไม่รับวันนี้คือการที่เราขอโอกาสให้กับประชาชนขอโอกาสทำใหม่ให้มันได้ฟื้นเรารับไม่ได้จริงๆขอโอกาสทำใหม่ขอโอกาสให้เครื่องยนต์4ตัวได้ติดขอโอกาสให้ประชาชนขอโอกาสให้ประเทศครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ